ตื่นมาก็ต้องคาบขวานไปตัดไม้ยังไงเราคาบขวานเสร็จก็ไปตัดต้นไม้กันดีกว่า จะไปตัดต้นไม้ข้างหน้าซะหน่อย ไม่แน่ใจเถาวัลย์มันบังตาหรือว่ายังไง อยู่ดีๆก็มี skeleton ง้างธนูยิง อุ๊ย โอ้ยหนีสิรอเหี้ยอะไร หลังจากที่ผมโดน monster ยิง ผมคิดว่าผมควรพักเรื่องการตัดไม้ แล้วเอา sugar cane มาปักดีกว่า หลังจากนั้นผมไม่มีอะไรจะแดกแล้ว ใช่ ผมคิดว่าได้ว่าหญ้าในเกม Minecraft นั้น สามารถเอามาทำข้าวได้ หลังจากที่ทำฟาร์มข้าวเสร็จแล้ว ผมก็ต้องมานั่งหาเมล็ดข้าวต่อ เพราะว่ามันไม่พอไงเล่า ทุบไปทุบมาแต่เมล็ดข้าวแค่10 อันก็เลยคิดว่าไปนอนเอาแรงดีกว่า พอลุกขึ้นจากเตียงก็คิดว่าจะไปถางหญ้าหน้าบ้านซะหน่อย หลังจากไปถางหญ้าหน้าบ้านมา ก็เอาเมล็ดพันธุ์ที่ได้จากหญ้ามาปักลงดิน กลับมาบ้านก็กลับมาคาบโล่ดีกว่า เพื่อไปป้องกันซอมบี้ในยามวิกฤต ใช่แล้ว ข้างหน้านั้นก็คือ กองโจรหน้าโง่ที่กำลังง้างธนูมายิงผมไม่ยั้ง อุ้ยมึงบอกหน่อยก็ได้ง้างไม่หยุดเลยไอ้เวร ยัง ย้ายกูต้องขึ้น ธนูมึงก็ยิงไม่หยุดเลย สู้โลกกูไม่ได้หรอกอีก ตีมันสัก สู้มาสักพักก็คิดว่าไม่น่ารอด ก็เลยชิ่งแม่ง หันไปทางขวาเจอ skeleton ด้านหลังก็มีกองโจรไล่กูอยู่ แม่ง กูยอมตายก็ได้ เพราะหลังจากเกิดใหม่ ผมก็คิดว่าจะไปเอาของซะหน่อย แต่แล้วก็ ยังเจอกองโจรอยู่ ผมแอบส่องตรงที่หน้าต่าง เพื่อดูว่ามันจะไปหรือเปล่า ผมเลยคิดว่า ไปนอนก่อนดีกว่า เผื่อพรุ่งนี้มันจะหายไป ลุกขึ้นจากเตียงพร้อมกับความทะเยอทะยานที่จะไปเอาของกลับ เพราะแม่งสำคัญมาก ผมก็ยังเจอกองโจรและ skeleton ที่กำลังง้างธนูมายิงผม เก็บได้เท่าที่เก็บก่อนแล้วก็ชิง แล้วก็ยิงกูไม่เลิก ยัง แล้ว ยังไม่เลิกอีกอุ้ยไอหัวหน้าเผ่าแม่งจะมายิงกูอย่ายิงกูเอื้อ อย่า เกิดเสร็จก็ไม่รอช้า ก็ไปเอาของต่อ ยังไม่เลิกง้างธนูอยู่นั่นแหละ
ยิงมัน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 
สักหนึ่งที
ยิงมัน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 ยิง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 มัน
เอาอีกแล้ว
ยิงมัน
ไม่ง้างเหรอง้างเหรอเชี่ยมาดิวะ
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ธนูแล้วไง อุ้ย เชี่ยเลือดเลือด จุ๊บจุ๊บ ลงเหมืองเสร็จ ก็เอาทอชมาปักแถวบ้าน แล้วก็เจอซอมบี้แล้วก็ฆ่าแม่งฆ่าแม่ง แล้วก็
ジョータロウ。
ディオ。
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほうほう、では十分近づくがよい。
Holy shit! ฟัน หลังจากที่ได้ธงมา ผมก็ดูแล้วอุ๊ย ตะเกียบเลยตั้นเกิดหน้าบ้านกูได้ไงเนี่ย ยิงมาสิ ง้างมา ง้างมา โอเค เข้าบ้านแป๊บ ไปละ ฝันดีทุกคน ก่อนนอนก็ ง่ำซะหน่อย ไปละ ตื่นเช้ามาเพราะวันที่สดใสในเกม Minecraft ก็เก็บหญ้าซะหน่อย จากนั้นก็มาสร้างรั้วเพื่อกันไม่ให้วัวออกยังไงล่ะ <laughs> หลังจากที่ทำคอกเสร็จ ก็เดินหาพวกวัวหน้าโง่ทั้งหมด เดินหาสักพักแม่งกว่าจะเจอฟักทองก็ตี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 เฮ้ยเหนื่อยเหี้ยเฮ้ยเลิก แล้วก็เดินต่อตีเจอเหี้ยอะไรก็ตีหมดตี เดินไปจังหวะนี้ยังไม่เจอเชี่ยอะไรเลยแม่งของน้ำเยอะแยะทั้งหมดเจอแต่หมาเนื้อหมามีไหมเนี่ย หลังจากที่วนเวียนอยู่สักพักก็เจอแล้ว วัวยังไงล่ะนั่นไงมันอยู่ข้างหน้านั่นไง เห็นหรือเปล่า เฮ้ย เจ้าหนู นี่ ของดี หลังจากนั้นผมก็เจอวัวอีกตัวหนึ่ง นั่นแหละล่อมันมาทั้งสองตัวเลยก่อนที่จะมาเป็นอาหารให้กู <laughs> มาสิ เจ้าหนู หลังจากที่ล่อวัวมายาวนาน ก็เอาวัวเข้าคอกสิรออะไร เข้ามา เข้ามาเซ หลังจากนั้นพอมาเข้ามาก็ปิดประตูแม่งเลย หลังจากนั้นก็เอาหญ้าออกมาเพื่อผสมพันธุ์มัน ออกมาสินั่นแหละความก้าวหน้ากูเพิ่มแล้ว หลังจากนั้นก็มากินขนมปังสักหน่อยก่อนนอนอ่ะนะ ก็รับซะสิ ตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมกับคาบรั้ว ใช่แล้วคาบรั้วไปทำอะไรอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับแป๊บหนึ่งปิดประตูแป๊บขอเดินก่อนแล้วกัน นี่แหละครับ มาสร้างนี่ไงเล่า เขาเรียกว่าโคมไฟหรือเปล่าหรือความปัญญาอ่อนของกูแน่ๆ โอ้โหเฮียของไม่พอ ต่อแป๊บ แล้วก็ นั่นแหละครับท่านผู้ชม คาบรั้วมาเพื่อสิ่งนี้ ทำไปเถอะความคิดสร้างสรรค์ไม่เคยทำร้ายใครยังไงเล่า นั่นแหละ แป๊บ กูโดดไม่ได้ นี่ ต่อแล้วก็ปัก นี่ แล้วก็เอาไม้ ไหนเอาไม้ เอามาเอาไม้กูแล้วก็ปักเอ้ยไม้สินี่ไง ก็ปักไฟ ปักอีก นั่นแหละ ก็ตีตีตี แล้วก็เดินลงมา แล้วก็ปักแป๊บ โอเค สวยอยู่นาสวยอยู่นา โอเคไป